เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมองชอบส่งสัญญาณให้คุณว่าเราปลอดภัย เราโอเค เราอยู่ได้ จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนร่างกาย เปลี่ยนจิตใจ เปลี่ยนสิ่งที่คุณอินพุตป้อนเข้าไป เปลี่ยนสิ่งที่คุณพูด เปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพ เปลี่ยนสิ่งที่คุณได้ยินหรือเห็นภาพ คุณจะเริ่มเปลี่ยนเสียงในหัวได้ โอเคปะ การเปลี่ยนเสียงในหัวที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนเรื่องเล่า และขั้นตอนที่โอป้าพูดมาทั้งหมดคือการเปลี่ยนเรื่องเล่าในหัว แต่คุณน่ะไม่สามารถตอกย้ำมันแบบนานๆได้เลยอะคือทุกวัน นี่คือปัญหาค่ะ คุณไม่สามารถฝึกทุกๆวัน ทุกๆบริบท หลายคนเนี่ยรอฝึกแค่ในคอร์สออนไลน์ รอฝึกในสัมมนา รอฝึกตอนฉันไปสัมมนา ไม่ต้องค่ะ ฝึกทุกบริบทของชีวิต เมื่อคุณตอกย้ำบ่อยๆ ป้อนสิ่งดี พูดสิ่งดี ขอบคุณ สร้างตัวตนใหม่ มันจะเริ่มดีขึ้นค่ะ